ก็สวัสดีกับเราในช่อง พังแม่มูลนำโชคอีกครั้งครับวันนี้ <coughs> มาลงมา กับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็หน้าร้อนอบอ้าวหน่อยหนึ่งครับ ครับช่วงนี้ก็หน้าร้อนหน่อยเลยเดี๋ยวพาไปอาบน้ำครับ
วิตามิน แกตัวกันหลินเดือไงพูด
วันนี้ มาเที่ยวเขื่อนครับ ไปอาบน้ำน่ายเข้ามา
วิตามินเด็กหน่อย
ฮะ
มันนอนได้ก่อน
นอนแต่ว่าอันนี้เด่น
แต่ว่านะ
ฮะ
ติดตามสายไฟดู
มาถ่ายเอา
สายก็ใช่
ไป ไปอาบน้ำครับวันนี้อยู่ที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับนู่น กว้างสุดลูกหูลูกตาเลย จะนอนได้ไหม เอาลงนอนเบิ้งแต่ว่ามองก็ไม่ปลอมอยู่หรอกว่ามองก็ได้ วันนี้พาแม่มูลมาเที่ยวเขื่อนครับ เขื่อนอุบลรัตน์ เลาะไปเรื่อยท่องไปเรื่อยเที่ยวไปเรื่อยครับ สุดลูก ฮะ เออกับมูลนั่นเพิ่นใส่ม่อง
มีหอยบ่ไปงมหอยนะลูก
หอยจิมีอยู่ สุดลูกหูลูกตาเลย น้ำห่างๆมันอะไรหรอวะ ตื่นแล้ววะแต่ปอมองอยู่พูน ครับร้อนๆครับเดี๋ยวมาแม่มูลลงอาบน้ำสักหน่อย นู่นเขื่อนสุดลูกหูลูกตาเลยครับนู่น ห้อยน้ำหอดพีเนาะปีนี้
โอ้ยส่วนบ้านไม่ได้ผม
ฮะ
ส่วนบ้านเพื่อนยังไงเนี่ย
ที เอา นี่หมองเล็กบ่ เอาไปเลยนอนตื่นก็พอจะนอนได้ทำตื่นก็ มันเล็กบ่เท่านั้นแหละ ฮะ หอยหอยมูนี่ตายแล้วหอยอันนี้หอยมันนี่ อืม ครับนอนให้ชุ่มปอดไปเลยครับวันนี้ วันนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวโดยตรงเลย รวมบอ ดินโลมครับ เลยไม่กล้าลงไปลึก รวมบอ อ่ะเอาคุเอาคุ เอาคู่สาดเอาสัน กลัวกลัวติดหลุมครับ เดินไปแล้วเป็นยุบยุบ เอา <laughs> ได้ลงหน่อยหนึ่งก็เอา คือถ้าเป็นแม่น้ำที่เราไม่ค่อยไว้ใจก็ไม่อยากให้ลงครับ มันไม่เหมือนแม่น้ำที่บ้านเรา กลัวมีหลุมมีอะไรครับจะอันตรายครับ ถ้าหลุมมากเรา ช้างเขาจะรู้เองครับถ้าถ้าหลุมนี่ก็จะจะไม่ลงเลยจะยืนอยู่ ไม่ไม่ฝืนตัวเอง สาดเลยเอา สาดให้เอาสันเอิญ สาดคักๆ <laughs> ว่าจะนอนเล่นน้ำสักหน่อย น้ำไม่ลึกพอ ก็เลยไม่ให้ลงนอน ก็กลัวไม่กล้าให้ลงไปลึกกว่านี้ครับ กลัวหลุมด้วย ให้ยืนเอาแล้วก็ใช้ถังวิดเอา นู่นบริเวณครับฝั่งนู้นกว้างขวาง ปูอาแม่น้ำใหญ่ เขื่อนอุบลรัตน์ขอนแก่น มาทำอะไรก็ชุ่มชุ่มฉ่ำแล้วครับ หินมันเป็นอ่อนๆ ก็ก็กลัวด้วยครับผม กลัวติดหลุม <laughs> อ้าวข้างหลังจะเป็นพระใหญ่ครับสวยงามมากครับบริเวณอ่า หลังเขื่อนเรา ไอ้อยู่ห่มพุ่นละบัดนี้ เออ ครับ ไป อาบน้ำเย็นชุ่มฉ่ำแล้วครับ นู่นข้างหลังวิวสวยมากครับเป็นหลวงพ่อใหญ่แล้วครับ บริเวณ หลังเขื่อนเอ้ยไม่ใช่หลังเขื่อนสิ เขื่อนอีหยังอะ ริมเนาะ หน้าเขื่อนจะอยู่ฝั่งนู้นครับ หน้าเขื่อนไกลอยู่ครับมองไม่เห็น นี่ก็เป็นบริเวณท้ายๆเขื่อนครับ ชีวิตประจำวันก็จะเป็นแบบนี้ตลอดครับบางวันก็พัก ทานข้าว แม่มูลก็พักทานหญ้า วันนี้ได้กอไผ่หนึ่งกอ ไปกินหญ้า ลามใส่ต้นแก่นี่นาย ลามใส่ต้นแก่นี่ บ่แก่ใหญ่นี่ไหม แล้วผลย่านอ่าย่านเป็นต้นสนย่านมันกินต้นสน อาจจะเป็นที่ของวัดด้วยนะครับ กินอย่างแซ่บเลยบัดนี้ กินกล้วยมาหลายวันแล้วครับมาเจอกอไผ่ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากบ้านพังแม่มูลด้วยนะครับฝากกดติดตามครับฝากกดหัวใจด้วยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ